안녕하세요 กลับมาด้วยครับทุกท่านเดิน
ไม่ใช่
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาไป cafe แถว
มันคือ
สวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ 4 แล้ว เดี๋ยวเราจะไป cafe กันแถวอูจิโร่สักอย่างการ
โฮกา โฮกาอร่อยเลย
นั่นแหละครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะไปทำอะไรกันบ้างชาติไปชุดใหญ่ปกติ ทุกคนเนื่องจากเมื่อกี้หิวลืมถ่าย เราถึงร้านอาหารเช้าร้านแล้วนะ เราสั่งเป็น burrata salad กับตัวshrimp and avocado on toast ก็อย่าบอกว่าร้านนี้ชื่อร้านมอโต เทเรสอยู่ที่เมงดงนะทุกคนอร่อยมาก
โมโตโมโต โมโต
ใครผ่านมาก็มากินกันได้เนาะใช่ไหม
ร้านชื่ออะไรนะ
มอโต วิวจากร้านนะทุกคนจะมองไปเห็น church คาทอลิกหรือโปรเตสแตนต์ไม่รู้ไม่ใช่คริสต์เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้ แต่เนี่ยวิวดีมากเนาะ
ตอนนี้เรากำลังจะไปอีกที่หนึ่ง
อีกที่หนึ่ง
เข้าไปกิน เค้กผักชี คือมันเป็นเค้กที่ทำจากผักชี แล้วมันก็จะมี burrata ด้วยแต่เมื่อกี้เพิ่งกินไป
ไม่ที่จริงมันไม่ใช่เค้กผักชีมันเค้กผักชี
เค้กผักชี ไปกินเค้กผักชี
เค้กผักชี
อ้าว
เค้กผักชี ปีเจอร์เบย์
อะไรนะจีเจ๊
เค้กผักชี ปีเจอร์เบย์
เกาหลีทำเค้ก
ทุกคนอันนี้เป็นชอร์เบต เสาวรสพีช
พีช
อร่อย อร่อยมากส่วนนั่นเค้กผักชี เค้กผักชีนี่นะครับ
อร่อย
ร้านนี้ดีเป็นร้านลับเดี๋ยวพาไปถ่ายทางเข้าตอนกินเสร็จเดี๋ยวรู้เลยว่าลับแค่ไหน
หาไม่เจอ
เนี่ยทุกคนร้านลับแค่ไหนอะอยู่บนตึกเป็นประตูทางเข้าอย่างเงี้ย แล้วนี่คือข้างล่าง มีอะไรบ่งบอกถึงความเป็น cafe ไหมไม่นี่ เดินขึ้นมาต้องเดินขึ้นมาถึงชั้น 4
ผ่านตึกเก่าๆ เมื่อกี้เรา หาอยู่ประมาณ10 นาทีแล้วเดินวนไปวนมาจนมันมีเหมือนคุณลุงคนหนึ่งอ่ะเขาก็บอกว่าให้มาทางนี้เหมือนไม่ได้ถามเลยนะแต่คนคงแบบผิดเยอะจนแบบก็เดินมาทางนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอยู่ดี
สภาพเหมือนแบบโรงเรียนเก่าๆ
จนเหมือนป๊าป๊าหันไปเห็น
เนี่ยเดี๋ยวออกไปหน้าตึกจะถ่ายให้ดูว่าอะไรคือจุดสังเกต
ว่า ว่าแบบ ชั้นสี่อ่ะมันดูเป็นไฟที่สวยนี่ก็เลยแบบอ่ะโอเคเอาไงดีวะเห็นมีคนเกาหลีเดินถือกล่องเค้กมาก็เลยแบบโอเคกูว่าใช่แหละ คือแบบ คือรักจริงถ้าใครมีเวลามาว่างต้องมา แต่ว่า ถ้าไม่มีเวลาไม่ต้อง
เนี่ยทุกคนคือรอบข้างมันเป็นอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือมันไม่ได้บ่งบอกเหมือนจุด cafe เลยแต่จุดสังเกตนะมองขึ้นไปแล้วทุกคนชั้น 4เห็นไหม เห็นไฟตรงนั้นไหม เห็นไหม นั่นแหละคือจุดสังเกตจริงๆ ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน
อร่อยมากถ้าว่างต้องมาเค้กผัก
โอเคจัดไป ร้านสุดท้ายของวันนี้นะครับ เป็นมาดามหมิงมากินจาจาง ความรู้ใหม่จาจางไม่ใช่อาหารเกาหลีแต่เป็นอาหารจีนเกาหลี ถึงแล้วครับร้านมาดามหมิงอันนี้สั่งไปก่อน2เมนูตอนรอคิวก็จะมีจาจางมยอนกับก็ตัวอะไรนะ
ทางซุยุ
คังซูยุกนะครับแล้วเมื่อกี้อยากกินสั่งเพิ่มก็เลยสั่งตัวมาราอะไรนะมาราตังมายองปะ
ตังมายองไม่รู้ว่า
เป็นบะหมี่เผ็ดแต่คนรับออเดอร์ไม่อยากให้สั่งเพราะอะไร
เผ็ดมากเขาบอก
เราก็เลยบอกว่าเราเป็นคนไทยกินเผ็ดได้ก็เลยสั่งเขาเลยอ่ะแล้วแต่มึง
อันนี้อร่อยมากคือมันจะไม่ได้หวานเหมือนแบบพวกร้านที่เวลาเรากินที่ไทย ส่วนอันนี้คือทางซุยุกเป็นหมูเปรี้ยวหวาน
แต่หมูเปรี้ยวหวานจิ้มซอสเฮี้ยนี่อร่อยจัด
หรอ
เออ
นี่น่ากินมาก
มันอร่อยเฮ้ยแต่ลองไอ้เฮี้ยนี่จิ้มซอสเฮี้ยนี่อร่อยกว่า
อืม
อร่อยไหม
อืม อืม
อันนี้นะครับมาราตังมายองเราก็คิดว่าคืออะไรรู้ไหมคืออะไรทุกคน มาล่าอิสมาล่านี่
เขา
thank you
เขารอดูตะวันอยู่ว่าตะวันจะกินแบบ
จริงเหรอ
ไหวหรือเปล่า
ใช่เหรอ สั่งให้หน่อย เขาใช้ตะเกียบที่เกาหลีไม่ค่อยเป็น
กูรู้แล้วว่าทำไมจะต้องมี ผ้ากันเปื้อนสำหรับคนอย่างเรา ชิมก่อนชิมก่อนชิมให้ดูก่อน
อร่อย
ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นเนาะ
ก็เหมือนหม่าล่าเหมือนไฮดีเหลาเหมือนร้านหม่าล่าที่ไทยอ่ะ อร่อย
เป็นไง
ไม่คือก็เผ็ดแบบเผ็ดชาเผ็ดมาล่า
เดี๋ยวจะดูว่าแบบ ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวดูจบคลิปว่าไม่เผ็ดขนาดนั้นของตะวันจะเป็นยังไง เขาจะไปทั้งอันอย่างนั้นเลยเหรอ
จนแบบเจ้าของร้านต้องเดินมาถามว่าเอาเส้นเพิ่มไหมใช้เส้นเพิ่ม แต่กูจะไม่หมด แต่ไม่เหลือ วันนี้ฝนตกหนักมาก
มาก
ก็เลยต้องหาร้านนั่งที่ หลบฝนก่อน ก่อนที่จะเดินไปที่อื่น ตอนนี้อยู่ที่ร้าน Rubble Trouble Maker
คือจริงๆอ่ะอยากกินแซนด์วิช
นี่ชื่อร้านเลยนะ
Double Trouble Union
อ๋อ Double Trouble Union
อยากกินแซนด์วิชแต่แบบ มาถึงร้านแม่งบอกว่าเปลี่ยนเมนูหมดแล้วอีห่า
ก็เลยเป็นร้านเบอร์เกอร์แทน เราสั่งเบอร์เกอร์กับ Buffalo Wings ไปเดี๋ยวรออาหารมาก่อน นี่นะครับทุกคนก็เป็น Buffalo Wing กับ Double Trouble Signature Burger ไปกินกันดีกว่า
มา
อร่อยมาก
เป็นไง
อร่อยมากๆ
<laughs> เปื่อน
ของหวานมื้อดึกของวันเรามากินอะไร
ร้านชื่อแจมแจม
ค่ะ อันนี้คืออะไร
คัมโป
Crumble น่าจะเป็น base ขนมปัง
ไม่แน่ใจว่าข้างล่างเป็นอะไร
แล้วก็มีพวกอะไรเกี่ยวกับ ให้เดานะ น่าจะเป็นงาดำ แล้วก็โรยด้วยพวกผงคุกกี้กับข้างบน on top ด้วยไอติมเนาะ
อ่าใช่
ส่วนนี้เป็น
เป็น
แม็กเซซามี่
ใช่ซึ่งจริงๆมันต้องกินกับ
ที่จริงมันจะเป็นกาแฟงาแต่เราบอกว่าไม่เอากาแฟเลยไม่รู้ข้างล่างคืออะไร
เออ พอตอนนี้กี่โมง
ตอนนี้อยากจะบอกว่า3 ทุ่ม ถ้ากินกาแฟตอนนี้ก็คืออีกทีหนึ่งอะเช้า
ใช่
เดี๋ยวไปกินกัน วันนี้วันที่อะไรแล้ว
วันนี้วันที่6
วันนี้ไปไหน
วันนี้จะไปอังบก
ที่เป็นเสือปะ
ไม่ใช่นะอังกอร์
อ๋อ
เหมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด
ลืม มีคนหิวหนึ่งอัตราอันนี้เราแบบ looking forward มาก อ่ะ เพราะว่า
นี้คือเป็นเมนไตโกะอะโวคาโด
แบบ
bread
ซึ่งแบบป๊าป๊าชอบเมนไตโกะมาก
ใช่เป็นคนชอบกินไข่ปลามากๆ แต่มันจะมีปัญหานิดนึงตัดยาก
<laughs> โอเค ข้างในเป็นแบบ
นี่เป็นไงไข่กล่องมีอะโวคาโดด้วย
กว่าจะได้เข้า ร้านน่ารักมากทุกคน
นี่นะครับ ร้าน London Bagel Museum คนรอหลักล้าน คุณภาพหลักล้านก็ได้ ตอนนี้ซื้อเสร็จแล้วเราซื้อมา3รสเดี๋ยวลองชิมก่อน1รสเนาะ
ใช่
เพราะว่า
เราเพิ่งไปกินอีกร้านนึงมา เราก็ไม่ค่อยหิวแต่เราก็ต้องกิน
เพราะว่า
เราอยากกิน นี่ให้ดูสามอันของเรา
ว้าว
โอ้
ว้าว ว้าว แต่แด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 ่
เอาชิมอันนี้ นี่
โอ้ มันเป็นแบบเหมือนฮาราปิโยชีสปะหรือไข่
ใช่
ชีสใช่ปะ
ใช่ อุ้ย
อะไรวะนะ
<laughs> อ่ะ
ไอติม นี่เป็น garlic and spring onions cream cheese
garlic อู้อู้อู้
Struggle is real
สักมากอ่ะ นี่
ให้มามีชิมก่อน
นี่ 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 นี่
เป็นไง
อืม อืม
มีไส้เหรอ อ๋อเป็นไอ้นั่นเพปเปอโรนี่ปะ
อืม อืม อืมอืม
ดูดีมากเลยนะ
อืม
อืมเลอะเทอะด้วยเลย ครีมชีสก็ไม่เอาแล้วเนาะเรามีครีมชีสหลายร้านแล้ว
อ่าใช่เธอเลือกเลยเพราะว่าเธอเป็นแบบ Cookie Lovers ร้านนี้ชื่อ Basket 12 น่ารักมากอ่ะ
อันนี้เป็นร้าน Basket 12 เป็นร้านคุกกี้
ตอนนี้เราต้อง นี่เราได้มาแล้ว
อันนี้เป็น original คุกกี้ของร้านชื่อว่า Basket Cookie ดูดีนะเป็นคุกกี้แบบเหมือน
อืม
thick นิดนึงหนาๆ
ฟิก
thick
ฟิก
เอาเลยนะ
อุ้ยคำใหญ่มาก
มีแมคคาเดเมียมีช็อกโกแลตชิพด้วย
นี่โอ้
อร่อยนะ
อะไรไหม
ไม่ได้หนึบไม่ได้ร่วนจนเกินไปเป็น in between
นี่มีคุกกี้หลายแบบมากดูดิอันนี้น่ากินมาก
cafe ทั้งแพเนโต นี่นะครับทุกคนก็เป็นพวกขนมนะครับ ถ้าจะสั่งแล้วก็หยิบใบมานี้เนาะแล้วก็เอาไปยื่นที่เคาน์เตอร์ ตรงนี้เขาก็จะให้เราสั่งเนาะ นี่มีขนมหลากหลายมากน่ากินมาก
แล้วสั่งอันนี้ไป
ใช่ ที่เราสั่งไปตรงนี้นะครับ เป็นอีโมจิเค้ก หน้าตาประหลาดดีแต่ไม่รู้จะอร่อยไหมเดี๋ยวเรากินกัน อร่อยไหม
อร่อยมันเหมือนเค้กวันเกิดที่เคยสั่งให้เธอตอนนั้นที่ร้านวูลุมวูลุม <laughs> สักอย่างที่ไทยอ่ะ เออรสชาติเหมือนกันเลย
อืมมันมีคอนเฟกต์ด้วย
มัน มีคอนเฟกต์แล้วมันแบบอันนั้นเลยเว้ยวะ
อร่อยอร่อย
นี่มื้อเย็นของเรา สุ่มร้านเข้าอีกแล้ว จักกุมิ จักกุมิแบบคนไทย
ไม่เวียดนามแหนมเนือง
เวียดนาม เอาจริงคือไปหมดแล้วแหละ
อร่อย
สวัสดีค่ะวันนี้วันที่
เจ๊
7แล้วก็วันนี้เรากำลังจะมากินร้านออลิโกนะคะที่อยู่ตรงอาปูจอง
เป็นร้านของใครอ่ะ
เป็น ร้านของเซฮุนที่เขาซีรีส์เรื่อง Single Inferno
Single Inferno
ความตลกก็คือเมื่อวานเราเจอ จินแฮก ที่เป็นSingle Inferno เหมือนกันเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูตรงนี้ เป็นความบังเอิญมากว่าเราไปแค่เดินเล่นเฉยๆแล้วเราแบบไปดูแบบเหมือนแบบโชว์รูมของเสื้อผ้าแบรนด์หนึ่ง
อืม
เขาแบบจัดงานพอดีแล้วก็เจอจินแฮกแบบยืนอยู่ตรงนั้น anyway เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าร้านเซฮุนเป็นไงเราจองไว้ 11:30 นตอนนี้
เสร็จลงแล้ว
11:08 นแหละ
ถึงแล้วนะครับโอริโกตอนนี้ก็ได้เข้ามานั่งแล้วร้านนี้ต้องจองล่วงหน้าเนาะใช่ไหมในเว็บไซต์ซึ่งเป็นภาษาเกาหลีก็แนะนำให้ใช้โทรศัพท์2เครื่องแล้ว
ใช่
Google Translate เอา
<laughs>
ครับเดี๋ยวสั่งอาหารก่อน อาหารมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาแนะนำเมนูดีกว่าอันนี้เมนูอะไรคะ
อันนี้ริซอตโต้ kimchi เบคอน แล้วก็อันนี้ แซลมอน egg Benedict แล้วก็อันนี้
สุดท้าย
ไอเบริโกเป็นของแบบของสเปนนะแล้วก็
เป็นเพรสโซ่เหมือนเขาบอกเป็น sesame leaf pasta น่าจะเป็นพาสต้าซอสใบงาแล้วก็มีพิทาชิโออยู่ข้างบนด้วยไอเนี้ยน่ากินมากๆโอเคเดี๋ยวไปกินกัน ตอนนี้เราอยู่ร้านโอโตคอฟเฟโต โอ๊ตคอฟฟี่นะครับทุกคนเดี๋ยวมากินกาแฟกันดีกว่า
กินกาแฟเหรอ
กินกาแฟทุกคนคือเมื่อกี้ตอนสั่งใช่ไหมอันนี้ของมามีจะเป็นเมนู signature ใช่ไหม
เอสพินเนอร์
เอสปินเนอร์คือแบบว่าเห็นอยู่ตรงมันจะมีเมนูเขียนว่าแบบโอ๊ตอเมริกาโน่คือในมุมของเราก็คิดว่าแบบเอ้ยเป็นคงเป็นอเมริกาโน่ผสมโอ๊ตแล้วข้าวโอ๊ตอะไรอย่างงี้แต่จริงๆแล้วอ่ะร้านอ่ะชื่อ
โอ๊ต เพราะว่าตอนแรกอะตอนที่เขาแบบเหมือนตอนที่เขายกมาเสิร์ฟอะเราก็แบบเหมือนถามป๊าป๊าว่าแบบ
โอ๊ต
เอ้ยมันเอาโอ๊ตไปใส่ตอนไหนเพราะคำว่าโอ๊ตอะมันคือ oat milk get ป้าก็คิดว่าเอ้ยเขาจะไป infuse ตอนไหนป๊าก็เลยบอกว่าทำไมเขาว่ามันคืออเมริกาโน่ธรรมดาแต่มันเป็นอเมริกาโน่ของชื่อร้านมันก็เลยกลายเป็นโอ๊ตอเมริกาโน่
ก็ได้อเมริกาโน่ธรรมดามานะเดี๋ยวเราชิมก่อน
โอ้ย เกี๊ยวกาดไอเดีย
แต่ถึงเป็นธรรมดาแต่ก็อร่อย
เขาให้เลือกไอ้นี่ได้นี่ใช่ปะเขาให้เลือก
ใช่มีเลือกสายพันธุ์กาแฟมีไซบีเรียนกับ
มีชาวชาว
ใช่เช้าๆส่วนนี้เป็นสโคนนะครับทุกคนน่ากินมาก ทุกคนครับเราอยู่ที่ร้าน บีฟิป เอสเปรสโซ่บาร์
อ่านว่าอะไรนะ
บีฟิป เป็นร้านที่กาแฟเลิศหรูอลังการดูดีสลิปปองปองปองปิงปิงมากเลยดูสิ ตามมากินดุกกี้ถึงที่เกาหลี มาดูว่า original กับที่ไทยจะต่างกันไหมนะครับ ทีนี้วัตถุดิบก็มีแบบเฉพาะถิ่นเนาะ
ใบงา
ใบงาไส้กรอกเลือด ของทอดก็ดูหลากหลายเนอะ เดี๋ยว insert รูปไปปุ้ง เป็นไงดุกกี้ที่เกาหลี ทำไมอ่ะ
ไม่มีหมู
มีแต่แป้งทุกคน
แป้งแล้วแบบอันนี้คือเหมือนเนื้อสัตว์อย่างเดียวที่มี
โปรตีนเกษตรไหม
ไส้กรอกเล็กไส้กรอกหัวนมมั้ง
ลูกชิ้นหัวนม
ไม่คุ้มไม่กินค่ะทุกคน
กินที่ไทย
กินไทยดีกว่า
โอเคครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของการเดินทางของเราแล้ว
เหมือน AF
โอเคครับ ก็มาถึงวันสุดท้ายแล้วนะ วันนี้ก็จะเป็น วันชิวๆก่อนจะขึ้นเครื่องกลับกทม.ไปใช้ชีวิตที่แสนรันทดของเราต่อไป นี่ก็เป็น cafe ราคาที่เราจะมากินนะครับ ชื่อร้านว่า Office Off
Office Off
Office Off ที่นี่จะเด่นจะดังเรื่องกาแฟ
จะเด่นจะดัง
ครีม แล้วก็นี่ดูเค้กพิทาชิโอน่ากินมาก